อ่ะแล้วถ้าเกิด สองสาม เดือนแล้วผู้ชายเขายังไม่ขอเป็นแฟนล่ะคะ หรือเราพูดขึ้นมาแล้วใน topic นี้ว่า เอ๊ะ เธอเราก็รู้จักกันมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วเนาะสองสามเดือน แล้วตอนนี้เธอคิดว่าความสัมพันธ์ของเรามันเป็นยังไง เธอมองว่ายังไงบ้าง เธอรู้สึกยังไงบ้าง เธอคิดยังไงบ้าง ถูกไหมคะ อันนี้คือถ้าเขาไม่พูดขึ้นมา เราก็ต้องเป็นคนพูดขึ้นมาค่ะนะคะ เขาบอกว่าการที่เราจะเป็นทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่เรารอให้ผู้ชายเป็นคนนำบทสนทนาตลอดนะคะ บางครั้งผู้ชายจะกลัวก็ได้ ผู้ชายอาจจะแบบไม่รู้เหมือนกันจะไปยังไงเนี่ย ต้องยอมรับว่ายุคนี้ ผู้ชายก็บางทีก็ขาดทักษะในเรื่องพวกนี้ไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเองอาจจะต้องเป็นคนที่ต้องนำ แต่ไม่ใช่เรานำตลอดไป เรานำแบบนี้ เรานำคือเรานำเราเราก้าวเข้าไปหนึ่งก้าว อย่าเรียกว่านำเลย มันเหมือนกับคนสองคนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ยืนคู่กันเต้นละ แล้วแบบเขานิ่ง เรานิ่ง ถ้าเรามันต่างคนต่างนิ่งอย่างเงี้ย เหมือนรอเป็นเกม รอ รอใครจะเดินหน้าก่อนเนี่ย มันก็ไม่ไปไหน ถูกไหมคะ มันก็เสียเวลาไปเปล่าๆ ชีวิตเราสั้นจะตายเลยจะนั่งรอไปถึงไหน ถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ก้าว เราก้าวมาเลยค่ะ คำว่าก้าวมาเนี่ย ไม่ใช่ก้าวมาแล้วก้าวอีกไหมก้าวอีกไหม <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นเป็น chasing ละ แล้วกลายเป็นเราจะไปจีบไปไล่ล่าเขาแล้วถูกไหมไม่ไม่เอาแบบนั้นไม่เอานะคะ ผู้หญิงนะคะ เราก้าวไปหนึ่งก้าวแล้วดูค่ะ ดูว่าเขาทำยังไง เขาก้าวตามเข้ามาไหม ถูกไหม เพราะจุดประสงค์เราต้องการให้เขาเป็นผู้นำด้วยถูกไหม ไม่ใช่เราจะไปนำเขา เพราะฉะนั้นเราก้าวมาแล้ว เราดูซิเขาก้าวเข้ามาไหม หรือว่าเราก้าวเข้ามาแล้วเขาถอยหนี หรือ หรือว่าเราก้าวมาเขานิ่งแล้วเราก้าวอีกโอเค อันนั้นไม่โอเคแล้วถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าสมมุติสมมุติว่าสามเดือนแล้ว แล้วเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมมีความสัมพันธ์ นะคะ อันเนี้ย เป็น red flag อันหนึ่งแล้วนะคะ red flag คืออะไร red flag ธงแดง ธงแดง ทุกครั้งที่พูดถึงธงแดงอะไร คือมันคือสัญญาณเตือนละ มันคือสัญญาณเตือนว่ามีอะไรแปลกๆละ ถูกไหมคะ นึกถึงความผู้ชายสักคนหนึ่งนะ ถ้าเขามาเดทกับเราอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์นะ สามเดือน มันนานมากพอที่เขาจะประเมินได้แล้วค่ะ ว่าเขาอยากจะคบกับเราไหมนะคะ ถ้าหากว่า สาม เดือนแล้วเขายังบ่ายเบี่ยงหรือยังตอบว่าไม่รู้เหมือนกันตัวเองต้องการอะไรสับสนงุนงง มีปัญหาเรื่องงานเครียด ไม่มีเวลานู่นนี่นั่น ถ้ามีปัจจัยพวกนี้คุณไม่ควรที่จะมาอยู่ในความสัมพันธ์มาทำความรู้จักมาเดทกันตั้งแต่แรกแล้วถูกไหมคะ นั่นคือเหตุผลที่กลับไปดูวิดีโอนี้เลยค่ะ คำถามแรกที่ควรถามก่อนคิดจะเดทกับใคร คือถามว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหน และที่มาคุยเขาต้องการอะไรถูกไหมคะ แล้วท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายในการมี relationship กับคนสักคนหนึ่งอ่ะคืออะไร คือแต่งงาน คือคบเล่นๆ คือคุยเล่น หรือมันคืออะไรถูกไหมคะ มันไม่มีแบบไหนผิด แต่ขอให้ชัดเจนและซื่อสัตย์คุยกันตั้งแต่ตรง ให้มันตรงๆตั้งแต่แรกถูกไหมคะ นะคะ ถ้าเขายังสามเดือนแล้วยังไม่คอมมิตนะคะ คุณต้องคิดต่อละค่ะจะทำไง